กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อ มื้อนี้พาเฒ่าแม่
เมื่อยแต่เฮ็ดวิธีเอาไปปลูกยังบ่เป็นบ่ได้
มาเยี่ยมพี่น้องพี่น้องเอ้ย
เขาเอ้ยไหลมองเอาซองเป็นเนาะ
นี่เด้อนี่แม่
เองเอาเมื่อบางร่างถิ่มกระต่ายตัวเอง
นี่นี่
เขาเอ้ยไหลเป็น
<coughs>
เอ้ยไหลแล้วก็ปลูกเป็นซิปแล้วอ่ะในต้นเดียวขนาดนั้น
พาเฒ่าแม่มาเยี่ยมพี่น้องอยู่ ตลาดดงพี่น้องเอ้ยทางไปรักสามสิบห้า มาแล้วก็มาหาเก็บยานาง
หมูหน่อยเขาไปป่าลึกกูสีไล่
บ่ฝนบ่ทันหวดมันบ่ปง
บอกว่าต้นหมอหน่อย
อืม
บ่
มันบ่ปงแถวนี้ก็หลายมันทางมันบ่ปง ถ้าแม่นะเราหาเครือหมอหน่อย
ตัวเองก็แม่นบ่มัก
มันหักบ่มี มันบ่ทันปงฝนบ่ทันหวด
ยานางน่ะข้างเขามานะฮะ
อยู่ไทยนั่นเขาเฮ็ดอันบ่ได้ใส่อิหยังแล้วก็
ใส่น้ำแข็งกิน
แล้วก็ตักใส่น้ำกะทิน้ำอัน
อืม
เชื่อม ใส่น้ำแข็งกิน ฮอเป็นตาสิแซ่บอยู่ได้แบบนั้นคือสิเย็น
เย็นนั่นแหละมันสีคำซ้ำแล้วก็ใส่มันมันจะเป็นคือเจ้าขวัญเด้
เออ ว้าเมื่อยเด้ ขาสั่นหยอกๆบ่เคยขึ้นต้นไม้จักเทื่อ ขึ้นต้นไม้ขึ้นไปเอาหมากแงวพี่น้องเอ้ย
ยอมเลย
หมากแงวน่ะได้แล้วกระสอบหนึ่ง ขึ้นเอาหมากแงวลงมาแล้วก็มาหาเก็บยานาง โอ้ยก่อนน่ะไม่ไหลแล้วลายอันนี้เนาะปลูกบ่นี่ เออ
ปลูกแล้วสุดเหล่ง
อืม เออเราปลูกสุดเร่งเลยเนาะอ้อมหน้าแล้วเลยบ่ เออ ยามน่ะก็หาแถวนี้แหละเนาะ
เออหาน้ำมันจะขาย
อืม เพิ่นปลูกเนาะปลูกกอไหล <coughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นหมากแงวพี่น้องเอ้ย โอ้ กินจนอิ่ม โอ้เพิ่นยังใส่มองเนาะ มันก็มีปลาอยู่บ่ น้ำคือแดงเนี่ยนี่แม่ มันเป็นดินดากบ่แล้วมันแดง ปาดเบิ่งดูพี่น้องเอ้ยหมากแงวนะ แดงหุ่งอยู่ โอ้ จะแม่นว่าดก ป้า แดงหุ่งอยู่ ที่ลิขสิทธิ์จะบ่จักเขาจะเปิดเพลง ว้าหมกม่วง ร้อยหมกม่วงแล้วก็ งามเด้ หน่วยหนึ่ง ป๊าด <coughs> โอ้ย
ไปแม่
หาหน่อไม้
ไปเด้อเมื่อเด้อแม่โอ้ย
แน่ พี่โตบอกกินข้าวใจก่อนนะเฮ้ยเอ็งเอาหมาเขาไว้
โอ้ยเราเป็นบ้า ขี่รถใหญ่เฉพาะถึงหน้าที่พี่สั่ง
บ่เป็นบ้าเป็นงัวแล้วหมาเขาไว้
เฉพาะหน้าที่พี่สั่ง
อืม
คิดเอาโลดนี่
เอาเด้อนะสอน ไปไปเอามังม่วงอ่ะนะปลาม่วงมันมากินไปมา
เอาโลดเลย
ป๊า
ใช่เฮ้ยมันมันหมาเงียวโต
ได้นะกระสอบกระต่ายนะ
เออเรียกว่า ได้ตัวนี้
<laughs> บ่ได้ไปขายแล้วเนาะป่าปีนี้
โอ้ยยาก
ไป มุ้ยผู้ใหญ่งัวใหญ่ควาย
อืม
อืม
นี่ไปเห็ดหยังอ่ะดิ
อืม
บ่ได้ไปใช้
ไปแต่เบิ่งกันอยู่
อืม
กินแต่เงินเดือนน่ะแหละ
มังม่วงอันนี้ด้าหน้าแม่มันมันเรื่องๆทางในนะ
อืม
นี่
มันอยู่นี่
เกี่ยวขมิ้น
หึ
มันอยู่นี่
แก้วขมิ้น
กินอยู่ได้
นี่
บ่มันนะ
มันก็บ่ได้สมปานใด
คือนี่แหละนี่
อืม
ตัวได้สมัน
เดียวกันแหละนี่
โอ้ปก
พูดโกงมาพู
อืม
ต่างเฮือนเบิ่งนะ
นี่หมอกองเอา
พอจะกล้องอย่างไปพู
อืม
อืม
ปิดเอาโลดเฮ้ย
บัดต้นต้นเขียวๆหันเด้ซะต้นใหญ่ๆนะ
เจ้าอยู่ทำ ตัวไหน
ต้นนั้นแหละผู้บนทาง
เออแล้ว
เออ
กล้องผู้มัน
อันเดียวกันนี่
นี่เด้ตัวนี้เดียวกัน้นี่นี่ใกล้ๆนี่
โอ ตัวนี้กกใหญ่
เออ
กกขามนี่
นี่กกนี่
เดียวกันนี่
ของกูอยากเป็นแบบนี้บ่จัก
เกี่ยวขมิ้น
หักแซ่บได้กินสมนี่กิน
บ่ บ่
เป็นสามหมากกี่หมาก
หวานๆนี่
อืมคนละแนวแม่
แก่เลย
คันหมากมันแบบซี่กับแบบซี่เลย
หมากมันแหน่นนี่หมาก
อันนี้ก็ห้องแก้วขมิ้นอันนี้ ข้างในมันเหลืองๆอันเด้ตัวอีแปกเอามาเตือนหมูมันนั่นเด้
อืม
แน่นดี
นี่แหละ อืม
เพิ่นพูนน่ะคือเอาน้อยแท้
สามคนนี่ห่วย พอกินอยู่ได้หมากหนึ่งดี
คุณเจ้าค่ะ
เพิ่นขึ้นบ่ได้
ร้านลูกสาวคืออยากไปขายปวดอยากไปขายอยู่
โอ้ยมันเว้าซื่อๆหั้นแหละ
โอ้ยแม่ฉะเลยออนไลน์เลยไปขาย
อืม
บอกไปสู่
ต่อบ้านแน่นะ
เมื่อกับแบ่งหันแบ่งนี้
มันเว้าไปซื่อๆ
เอาเลยนะ
โอ้ยเจ้านี่ก็พ่อเดี๋ยวเอาเมื่อยากเฮ้ย
โอ้ยบ่ได้อยาก
<laughs> ยักษ์ตัว
เห็นแล้วก็บ่ได้อยากนะเห็นดีแล้วก็บ่ได้อยากได้
จัก
กินจนอิ่มแล้วเฮานะ กิน
มันจากเบิดต้นมันแม่
โอ้ย
เอาเบิดแล้วผู้มาน้ำลังมันสิได้กิน
ยังหลายอยู่ดอก เออคนละเล่มอยู่แล้วค่ะ
เบิด มันยังหลายไปเลย ที่ข่อยก็ไปไม่ได้ไปใส่
กินบ่ได้ค่ะบ่ได้อันนั้น
แต่ใต้ก็ห่วงถิ่นนี่นี่
อืม
เดือนห้าเดือนหกก็ยังอยู่เดือนหกเดือนเจ็ดก็ยังแหละดำไปแล้วบัด
แซ่บแซ่บ
มันเห็นมันลูกเห็นเกแล้วมันก็หอยมันก็ห่วง
หวานพี่น้องเอ้ย
พอกินอยู่นะอืมไปไปจับ
แล้วบ่ เอามันซุก
โอ้แม่น้องเดือนขึ้นจนเต็มสอบกากระต่าย อืม
ไปเคยไปจับเกลือมัน ปิดเอาเลยนาง
งามอะไร
หมวกไผ่สารนี่ไม่หมวกนี่
หมวกอีแม่
เด้ปิดอันนี้มันเคยโกกนั่นก็ได้
ตกหยัง
ม่วง
ไปเก็บให้แม่เนี่ยนะก็ลุงเอาลงนะ
หลังจากเอาหมากแงวแล้ว มาเอาหมากม่วงมันอีกพี่น้องเอ้ย
แม่นะ แก่อยู่เฮ้ย
อืม
มันเหลืองน่ะ
โอ้ย พอบ่
พอบ่
เอาแต่แม่ไปใส่กระตา
พอเลยเฮ้ย
อุ้ยหมุดแดง
ตู้ได้
พอเลยจะเกิดมาลูกนี่หน่วยใหญ่
ได้ตกเหมือนกัน
เด้อล่างมือเด้อ
ได้ถึงเสือ
ไปยังล่างล่างเลยเด้อ
แหวนยังบ่ทันได้ไปเด้อลูก น่าจะไปซื้อนะ
ซื้อมาต้นหนึ่งเทือหนึ่ง
คันมัน
ทำมันสิแก่
นะกำลังสิเป็น
คอย
มันจากหวาน
ออกอัน
คอยน่ะแซ่บบักม่วงทองคอยน่ะ
ออกอันนั้นแล้ว
หลัง
บักม่วงเหลือง
ออก
จากที่เอา
น่ะแก้ปักซอง
หัว
ของ
หน่วยละโลเหลือง
น้องสาวก็เป็นน้
<coughs>
ซุกอย่างดิบมาเด้
ำนำและนำนำและนำตาย
เอาของกินแล้วพี่น้องเอ้ยพวกมักม่วงหมาก
ม่วงใหญ่ๆนั่นละโล
นี่นี่นี่
แงว
เฮาขาย
สองต้นนี่ลำไยต้นหนึ่งนี่
หาเก็บยานอกยานาง
หักสีเหลืองคือบักม่วงซุกนี่
มานั่งเล่นนั่งซุมแซวกันเฮิงๆมาหากันเทื่อหนึ่ง
เขาตอน
ดูเครื่องปลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เขาตอนงาแต่ว่าแท้นี่
หญ้าจนโก่ง
มาเลยนี่
ความดก
บอกเออจะเอาในมันมาปลูก
ในมันแหน
เอามาคือเป็นไว้เถอะวะ
ต้นข้างเบื้องน่ะเป็นต้นอัน
เจ๊ไปเป็นไว้ยังเด้งตุ่มเป็นเนี่ย
นั่นเอารถเทียงนะบอกว่า
หมากม่วงมัน
ม่วงยังต้นนั้น
เดียวกันไหม
อันนั้นขึ้นหน่อยหน่อย
เลยจังหวะ
ม่วงกระท้อ
อันนั้นต้นมะม่วงแก้วขมิ้น
โอ้สำหรับผู้ใดใส่ย้อนนะว่าห่วงเนี่ยมันเป็น
เออ
เห็นไหม
เออจะเอาในมันปลูก
ในมันแหละ ใน
อันพวกในปลูกนี่พี่เอ้ยพวกในปลูกนี่สิยืน
นี่แต่ใน ในเบิดเงิน
เดี๋ยวพูต้นมะแงว
คันพวกอันเฮาซื้อมาน่ะตัดตอนนี่บ่ยืนปานใด
เด้ในกล้อง
ในมันอันนั้นห้างมันบ่หลาย
ในกล้องต่อหาได้นะฮะ
ต่อบ่ตัวนี้
แล้วก็เว้ย
นี่แหละคอยก็ซื้อ
อันนี้ปลูกได้เบิดนี่
มันเอา ยอดมาต่อ
แถวใดก็ดี บริต่อในปุ๊บ
บ่ดุกแต่เกลือดุกปีหนึ่ง
ใครมาเป็นไรแท้แต่ว่าในบ้าน
เยียบไปแต่ในแต่นอกโอ้ยบ่มีแล้ววะ
ต้นน้อยเป็นอะไรแต่ว่าน้อย
ไปสองข้างใน
แล้วว่า
เนาะงามอยู่ โอ้ยเด็กหน่อย
ของของเฮาลมบักไงยังบ่เป็นเขาว่า
ต่อยถิ่นแก้ซะ ว่าที่นี่มาตะกี้แห่งร้ายเนาะเฮ้ย
ไม่ได้เราเห็นแหละว่าของเรา จะไปทางใดเธอสิจำ
หนึ่งป้ายนะหนึ่งไปนำ
เออ จะไปทางใดทางใดทาง
ไปสูงบันเด็กน้อยต่อยมือละสิบข้าวหมากมือละเกี่ยว
ไป
ไปเมื่อ
เก็บ บ่ได้หลุดได้ลุย
ไปเมื่อ
กูเมื่อปลาอะไรได้เฮ้ยบานนี่
อย่าและกัน
อยู่ดีไม่แห้งพี่ให้สวงให้เศร้าซ้ำเมื่อปลาก็เด้อบานนี้เด้อ
ใครไปเห็นห้านน้ำปั่นกระสอบเด้อเฮ้ย
หมากแง่มัน
แห้ง
นี่นะใช้เป็นสอบ
ลุกมาโลดกิน
อยู่โหลด
มันบ่อันสุกบ่ ไอ้หยัง
จุกเลยทำนี่เลย
ซ้ำนั่นแหละนะสาวเอ้ยนั่นแหละซ้ำนี่เนี่ย
ก็ซ้ำนั่นแล้วแม่
นั่นน่ะซ้ำนั่น
นั่น
ทำ
เบิดน่ะ
มาทำนั่นแล้ว
นี่แหละ
มันหักหวานอยู่ได้แม่
เอื้อยกว้าง
ของแม่เดือนของแม่น้องเดือนจนเต็มกระสอบ
กินเลยอยากพักพ่อ
มากง่าย
ทุกแต่ทุก
เตรียมสโลดไว้ สโลดจักเมื่อพี่น้องเอ้ย หนักหนัก อันนี้เฮือนป้า อันนั้นเฮือนลูกสาวเพิ่น เรียนกันสามสี่หลัง พูดหลังผู้ก็หากะเฮ็ด บักม่วงดกอะลีพู้ป๊าดเท่าใดต้นสี่ห้าต้น คักอะลีมีแต่โฮมเฮือนเรา แม่น้องเดือนมักแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย คักอะลี
ลำไปลำมาอย่างเศร้า